ไปเลย
โอ้
คือเมื่อกี้ถ้ามาเนี่ยนะ เลือด อันนี้ก็เหลือไม่มากมังกรก็จะได้ละ
เออ โทษทีโทษที
โอ้
เนี่ยเอาตัวเนี้ย
ดูมัน มังกรไหม
มาดิ
เอาอยู่เหรอ
เดี๋ยวเพิ่งไม่ต้องไม่ต้อง
มันเอาอยู่ เออมาล้านมังกรหน่อย
เอาไหมน่ะ
เอาดิ
อุ้ย
เอาดิเอาดิซ้ำ
ไอ้เชี่ยมันดันกูน่ะ
เอาดิเอาดิเอาดิเอาสลิมให้หน่อย
ระวังลิงอ่ะลิงกำลังมาน่ะ
โอ้โห
โอ้โหไม่ถึงเหรอวะ
เอาดิสลิมอ่ะ ลิงมาแล้วลิงมาแล้วถอยดิ
มังกรมาเปิดมังกร
มังกรไหมน่ะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยได้
เอาหนีไปเลย โอ้โหมึงฟิกหนีเลย
บวกได้บวกนะเนอะ ไปเลยไปเลย
โห
ไปดิต้องหนีไปดิ
โอ้หมึกวิ่งเร็วจังวะ
หนีไปดิ เอา มันไม่หนีเว้ยมันจะเอา
damage ไม่พอ
ถอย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  ถอยดิ
เอาเลยนะนะบวกเลย ดักอ้อมเลย เอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิ เอาดิเอาเลตเตอร์ดิ
เอาดิเอาดิ
เอาดิ
เอาเลยเอาเลย
โอ้โห ถอยถอยถอย
มันมันจับมันจับมันจับ มันมาไหม
หืม
เปิดมังกรนะ
มันมาไหม มาดิมาดิ
มังกรอะได้อยู่
มาดิพี่ปอ
อืม
ป๋อ
เอาอีกละกูได้อีกละ
ลิงอ่ะลิงอ่ะโอ้อเลเตอร์อยู่นี่หน่อย
ระวังนะข้างระวังพุ่มหญ้ามันจะมาสองตัว
เอาดิเอาดิลิงจะตายนั่นน่ะ เอาเลยเอาเลยเอาเลยบวกเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเลเตอร์เลเตอร์
มึงก็ตายแล้ว
ชิบหาย
ชิบหายแล้วกูชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วโอ้โห
อ่า
ถอยวันดีทั้งหมด
นะ เอาดิ
เอาดิเอาดิเอาดิ
ขี้แตก
ทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะไอ้วะ
ฮะ
ทำไมมึงวิ่งเร็วจังวะไอ้วะ
ใคร
มึงนั่นกะ
เฮ้ยลิงดัน
ลิงกำลังมาได้ได้ได้มังกรได้มังกรได้ กดเลยกดเลย
ขอม้าน่ะ
ไปดิไอ้จุ๊บปอมทำอะไรวะ
เก็บไข่มังกรอยู่
โอ้โหลิง โอ้โห โอ้
ถอยถอยถอย โชว์ความเฟี้ยวดิ
มีแรงสุดจากความบนสุด
โอ้โหลิง โอ้โห
โอ้ลิงมาอยู่เว้ยไอ้เหี้ยลิงมาไล่อยู่เว้ย มันผ่าแล้ว
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิ ตอน อืมโอเค
เอาดิ
โอ้โห มาว่ะ
เอาดิ
สลิมอ่ะสลิมอ่ะสลิมสลิมก่อน อีกที่นี่มันซอยฟรีอ่ะเออสวย วันเดอร์ไหวเว้ย โอ้โห
สวย
มาว่ะเอาเลยสวนนี่สวนนี่
สวย สวนสวนสวน
ไปลิงมา โอ้โห พอไหมละ
สวย ไล่กูใส่แท้ง
เฮ้ยโดนป่านี่ยุ่งอ่ะ
ได้อยู่ได้อยู่เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เอาดิเอาดิเอามันดิ แม่งแค่ตัวเดียว
ตัวเดียวมึงอย่าห้าวมึงอย่าห้าว ตัวเดียวมึงอย่าห้าว
ถอยถอยเลยไม่ได้ละ
โอ้โหมึง
กูไม่ได้รักกูจะช่วยมึงตีให้เร็วที่สุดไอ้เหี้ย
เกือบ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 ไอ้สัตว์
เพราะว่าเดี๋ยวมันมานี่ เดี๋ยวมันมาเดี๋ยวมึงไม่ได้บ้าบี
เดี๋ยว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  ให้รอรอ
ถ้าไฟนี่ชนะนี่ชนะเนี่ย
มันอยู่ฝั่งนู้นอ่ะส่วนเราก็อยู่ฝั่ง
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะเว้ยเอาแทงก่อนดิโอ้โหกูว่าละ
เฮ้ย
สวยสวยสวย
ได้อยู่ได้ได้อยู่
สวย
ได้ดิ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 
เย็ดเคมาว่ะ
สวย
เฮ้ยกูเก็บอันนี้ไว้ลิงกับ ลิงกับ เมดกับเสื้อหมัวใช่ไหม
เออ
นี่นี่
ต้องเอาตัวหลังไอ้เหี้ย
อ่าเข้าตัวหลังได้ไม่มีปัญหา
ไฟนี้ ไฟนี้เป็นของเราครับ
จุบะ เหี้ยเกียร์ใช่ไหม
เกลียดจริง เกลียนจริงเกลียนจริงเกลียนจริง
วันเดอร์ วันเดอร์มันได้
วิ่ง วิ่งเข้าไปไต่แม่ง